บ้านเฮาอะนะ ผักอีหยังก็หอมหอมมันก็ มีหลายอย่างแล้วมั้งเลยหอมหลายแบบแล้วเนาะ
ผักสวนครัวหลังบ้าน
<laughs> ธรรมชาติธรรมชาติ
ปุ๋ยบ่ได้ใช้ปุ๋ยบ่บ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีบ่
อืม ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ นี่แต่สารเคมี
<laughs>
ผักหอมบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
อ้าว
นี่แหละชีวิตในเมืองกรุงในกรุงเทพกรุงไทย ถ้าเราบ่ได้ปลูกไว้ก็ซื้อเพิ่น พี่น้องเอ้ย
ชื่อวะ
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นคำเบิดอยู่บ้านเพิ่นเนี่ย
ถูกเก็บมาตั้งแต่ในถุงได้เมื่อวานเลยกันเลย เดี๋ยวมันจะมาบาง
มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมาขอบักเขือมีเบิด
อืม
ต้มใส่ไก่พอดีเลย มักเล่นก็มีคักอะไร ครัวหลังบ้าน
สุด
ปลูกพอได้กินเลยเนาะ
อืม
อืมทะลุได้ นี่ทีเด็ด พี่น้อง นี่นี่นี่ทีเด็ดนี่ นี่นะนี่นะนี่นะ
ผู้ได้ปลูก
ทีเด็ดพี่น้องเอ้ย ว้ายคักเลยต้มใส่ไก่นี่
ชาเขียวชาเขียว
โอ้โออิชิเลยโออิชิ โออิชิเลย โอ้ทีเด็ดทีเด็ด นี่นะ สองต้นสองต้นทีเด็ดนะนี่ โอ้คักแล้วแหละนี่ หากเกิดใบใบบ่มีหัวดอกบ่มีหัวดอกเข้าดอก โอ้คัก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  ต้มใส่ไก่ อืมพอดีเลยไก่ขันหน่อย
เป๋าตังไม่ได้เลย มันบอกว่ารอตรวจสอบก่อนไง เข้าไม่ได้เลยเด้งออกรอตรวจสอบอย่างเดียวรอตรวจสอบข้อมูลอย่างเดียว